สวัสดีครับ รถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ Honda Wing นะฮะ Honda Wing เดิมๆนะครับ สวยๆนะฮะ Honda Wing นะครับ สีดำนะครับ เดิมๆเลยนะฮะ ไมล์สวยๆครับ ไมล์ ไมล์สวยนะครับ กระจกพันมาอยู่นะฮะ เดิมๆนะครับ ท่อไม่มีผุนะฮะ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่เยิ้ม เครื่องแห้งๆไม่เยิ้มนะครับ สายจอดนะฮะ อุปกรณ์ครบแล้วนะครับ
ทนไม่ไหวจริงนะมันเข้า
ท่อ ท่อนะครับสวยๆนะฮะ ไฟท้าย เอกสารครบนะครับ เอกสารครบทุกคันนะฮะ เอกสารครบทุกคันนะครับ
เออแล้วไม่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 ยันกับมันแล้วบอกว่าไม่ไม่ได้
นะฮะบังโซ่ก็มีนะครับ บังโซ่ก็มี
ส่งมาเลย
นะฮะ เครื่อง
ไม่บอกมันนะ
เดิมๆนะครับ อืม เดิมๆ หน้ากากสวยๆ เดิมๆนะฮะ เดี๋ยวคลิปเสียง เดี๋ยวจะลงให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปเสียงนะฮะ รอบเดินเบาเพราะๆนะครับ ไม้สวยๆนะฮะ นะครับ ไม้สวยๆ อืม Honda Wing รถสวยๆ สวยๆ และเดิมๆ โอเค ขอบคุณมากครับ